สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ที่ชาวธาตุลมกำลังเจอนะคะ หมอจะแยกเป็นพลังงานของคุณและพลังงานของเขา แล้วก็จะขยายนะคะในพลังงานเนาะนะชาวส่องนะถ้าพลังงานสลับไปสลับเอาเองสำหรับชาวธาตุน้ำชาวธาตุไฟชาวธาตุดินนะคะ มาดูซิชาวธาตุลมคุณกำลังเจอสถานการณ์อะไรตัวคุณเนี่ยคิดว่าสถานการณ์นี้คืออะไรยังไงจ๊ะมาดูสิจ๊ะขอไพ่ห้าใบนะคะเพื่อนๆหมอแจนไม่ได้รู้จักชาวธาตุลมเป็นการส่วนตัวคุณและคนของคุณโอเคยูโนตเข้าใจตรงกันตามนี้นะจ๊ะเราอ่านตามหน้าไพ่ชาวธาตุลมชาวธาตุลมนะตัวคุณรู้สึกว่ามันมีความหวาดกลัวนะในความห่างความอดทนไม่ได้พูดไม่ได้บอกความรู้สึกกลัวไม่แน่ใจลังเลใจในความสัมพันธ์ที่จะไปในอนาคตข้างหน้ามีความห่างบางครั้งคุณคิดว่าคนนี้คุณรู้สึกรักมันอยู่ในใจของคุณในจิตวิญญาณของคุณตอนกลางคืนคุณก็คิดเครียดวิตกกังวลแล้วก็เฝ้ารอคอยอยากจะมาเจอเขาหรือเขาอยากจะมาเจอคุณมันคิดบางทีคุณอยากยอมแพ้แบ่งรับแบ่งสู้ในสถานการณ์แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณรักคนคนนี้คุณรอคอยเขาตลอดและคุณก็เบื่อตัวคุณเองบางทีคุณบอกว่าเออไม่ต้องรอหรอกถอยอะไรเงี้ยแต่คุณก็รออืมรอด้วยความอดทนบางทีคุณรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาก็ทิ้งฉันไปนะแต่คุณก็จับตาเฝ้ามองดูเขาอยู่ไกลๆและอดทนรอคอยนะคะเพื่อนๆ The Tower นะบางทีสถานการณ์เนี้ยบางทีคุณบอกว่าฉันน่ะไม่อยากอดทนรอและฉันอยากยอมแพ้กับความรักครั้งเนี้ยฉันฉันเหนื่อยเหลือเกินฉันกลัวว่ามันทำไมต้องเจอสิ่งเนี้ยนะคะน่าจะเป็นเอ่ออยู่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้หรือคุณกำลังรู้สึกไม่แน่ใจในในในตัวคนของคุณเออเดี๋ยวนะเออพลังงานของคุณคุณไม่แน่ใจตัวคนของคุณนะคะว่าเออเขารักฉันจริงไหมเขาจะทิ้งฉันไปไหมเนี่ยเออคุณอยากจะให้มันจบสถานการณ์ที่ต้องเหนื่อยต้องรอคอยสักทีได้ไหมอะไรเงี้ยบางทีคุณอยากจะจบไงอยากจะจบเองอะว่าฉันไม่อยากเอาแล้วความรักนี้ฉันเหนื่อยเหลือเกินฉันไม่อยากเดินทางฉันอยากยอมแพ้ฉันไม่อยากรักเขาได้ไหมฉันอยากจะพังใจของฉันหรือฉันไม่อยากรู้สึกทำไม่ได้นะคะคุณก็เฝ้ารอเพราะในจิตวิญญาณหรือในจิตใต้สำนึกลึกๆคุณรักคนคนนี้มันเป็นความรักที่ก่อเกิดในใจของคุณแล้วบางทีมันมีอีโก้ต่อกันที่ทำให้คุณน่ะนะไม่แสดงออกหรือไม่บอกเขาว่าได้โปรดอย่าทิ้งฉันไปเลยถ้าห่างฉันไปแล้วหรือกลับมาหาฉันนะคุณก็ไม่พูดไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออนะคุณกลัวคุณกลัวว่าเออคุณกลัวว่าตัวเขาอะจะรู้ว่าคุณน่ะนะเขามีอิทธิพลสำหรับใจคุณนะคุณก็เลยอดทนเหมือนเป็นคนน่ะไม่ไม่รู้สึกอะไรมากไม่แสดงออกอะเก็บไว้คนเดียวอย่างเงี้ยนะ คุณอยากจะแบบคุณอยากจะหัวร้อนแบบ อะไรเงี้ยแบบอยากจะทำอะไรที่มันบุ่มบ่ามไปเลยได้ไหมว่า ไม่สนใจอะไรแล้วไม่รับผิดชอบหน้าที่การงานเช่นสมมุติถ้าคุณเป็นทหารเป็นตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่คุณอยากจะบอกว่าฉันอยากจะทิ้งงานเพื่อไปหาเธออะไรเงี้ยฉันก็ทำไม่ได้อะไรสไตล์เนี้ยนะคะอืมนะคนของคุณนะจ๊ะเออไม่ใช่ตัวคุณนะชาวธาตุลมอ่ะทีนี้มาดู clarify ก่อน Page of Cups นะชาวธาตุลมอันนี้เป็นพลังงานคุณนะ หมอแจนอัดเออรัวเลยนะคะวันนี้หมอกำลังจะเลยสับสนนะอ่ะคุณเป็นธาตุสุดท้ายนะธาตุลมอันนี้พลังงานของคุณตัวคุณนะชาวธาตุลมฟังอันนี้นะจ๊ะ มาดูสิ คุณรักคนคนนี้นั่นแหละคุณพูดคุยกับคนคนนี้เนี่ยโอ้โหคุณบอกว่า <laughs> สิบดาบ Tower มาเมื่อไหร่ฉันอยากจะเลิกเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์สักทีแสดงว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าอยากจะได้ความสบายใจอ่ะอยาก มันเป็นสถานการณ์ที่เจ็บปวดเสียใจอ่ะ อืมอยาก healing เยียวยาจิตใจหรือถ้าคุณไม่เข้าใจกันนะคะธาตุลมคุณและคนของคุณไม่เข้าใจอ่ะคุณอยากจะปรับความเข้าใจ อืมอยากจะให้มันมีความหวังหรืออยากจะแบบว่าให้ความรักที่คุณกำลังเริ่มใหม่เนี่ยมันเป็นอะไรที่สบายใจและเข้ามาเยียวยาจิตใจไม่ใช่ว่ามากระสะมาอืมเดี๋ยวนะมาความรักครั้งใหม่ก็มากระทำย่ำยีหัวใจคุณทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจเนี่ยได้โปรดเถอะให้ให้มันเป็นความสบายใจแล้วอย่าทำให้ฉันต้องผิดหวังเสียใจหรือต้องเลิกกับความรักครั้งนี้เลยฉันอยากจะได้สิ่งนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยสิ่งที่คุณจะบอกนะคะ Five of Swords นะคะอันนี้คือมันเป็นพลังงานของต่างชาติได้หรือเป็นคนที่มีอีโก้ก็ได้หรือเป็นคนที่ อยากจะยอมแพ้น่ะฉันเหนื่อยเหลือเกินนะสู้ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยตอนนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะแบ่งรับแบ่งสู้กึ่งๆว่าไม่แน่ใจในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูซิ อืม แสดงว่าชาวธาตุลมคุณอยู่กับคนที่อยู่ไกลด้วยคุณบอกว่าเนี่ยอยากมีความสบายใจและ คุณกำลังรู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนะคุณไม่แน่ใจว่าแสดงว่าชาวธาตุลมคุณไปเจอคนที่ดูดีและโดดเด่นนะคะ คุณบอกว่าคุณน่ะ อยากจะทำให้ความรักครั้งนี้ชัดเจนหรือ ทำเขาเรียกว่ายังไงอะให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะมันมันได้รับความสมหวังมันได้รับความสำเร็จมันมีรอยยิ้มไม่อยากจะยอมแพ้นะคะอะไรแบบนี้นะคุณอยากจะทำสิ่งที่ดีที่สุด หรือคุณแบบว่าถึงแม้เราจะอยู่ห่างไกลฉันจะไม่ยอมแพ้และไม่อยากให้คนคนนั้นยอมแพ้นะคะ คืออยากจะให้ความสบายใจว่าโอเคนะอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหายไปเดี๋ยวเราก็จะได้ กลับมาเจอกันมีรอยยิ้มที่สดใสสดชื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณกำลังพยายามให้กำลังใจตัวเองนะคะอันเนี้ย บางทีเหมือนอยากยอมแพ้แต่คนเนี้ย เป็น เป็นความสุขของคุณ เป็นความสบายใจของคุณ และเขามี energy พลังงานที่มาเยียวยาคุณ และเขาเป็น The Sun เป็น The Star คุณจะเอาคนคนนี้ คุณไม่ยอมแพ้จักรวาลให้มันพอดคุณไว้ คุณแบบ คุณกำลังดิ้นรน คุณกำลังรู้สึกว่า ขอให้ ขอให้อย่ามีอุปสรรคได้ไหม เออ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หกดาบ ขอให้อุปสรรคมันคลี่คลายสักที ขอให้ฉันได้สมหวังสักทีเธอ เออ คุณอ้อนวอนร้องขอคล้ายๆสไตล์นี้นะคะเพื่อนๆ The Moon นะคะ ความกลัวนะคะ หรือ การมอง การมองดูนะคะ เนี่ย กลางคืนนะคะ คุณกำลังคิดเยอะคิดมาก เรื่องนี้นะ ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอาจจะเป็นสิ่งเก่า ไม่ใช่กับคนนี้ก็ได้ที่แบบคุณเคยหวาดกลัว หวาดระแวงอะไรก็ได้นะ คิดเยอะกับอารมณ์ของตัวเองก็ได้นะ The Moon มาดูขยายสิ คุณเฝ้ารอนะ คุณรอ คุณรอจังหวะ คุณรอคนคนนี้ด้วย ด้วยความหวาดระแวง แสดงว่าคุณเจอคนที่หน้าตาดีดูดีและโดดเด่น รอคอยนะคะ เจ็ดดาบ หวาดระแวงด้วย คุณแอบสืบแอบส่องคนคนนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เหมือนว่า เฮ้ย เขาทำอะไรลับหลังไหม เออ นะคะ กลัว แสดงว่าคุณต้องเคยโดนแฟนทิ้งหรือโดนแทงข้างหลังหรือโดนหักหลัง เนี่ยนะคะ สองดาบ เขาแอบคุยกับคนอื่นไหม คุณกลัวไม่แน่ใจ บางทีคุณอยากโทรหาเขาหรืออยากบอก หรืออยากบอก หรืออยากแสดงออกซึ่งความรัก หรืออยากให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันชัดเจน คุณก็แอบไว้ คุณก็ไม่บอก นะคะ ไม่บอกเขาว่า โอเค รักชอบนะ รอนะ คิดถึงนะ มาอยู่ตรงนี้กับฉันนะ อย่าไปไหนอะไรเงี้ย ฉันกลัวเธอทิ้ง ไม่บอก ไม่พูด นะคะ กลัวแบบ เอ่อ กลัวเสียฟอร์มนะ ทำเป็นหลบๆหลีกๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ยังยึดเขาไว้อะนะคะ แอบดู แอบสืบ แอบส่องเขาด้วยว่าเขาคุยกับใครไหม ไม่ไว้วางใจ ความไว้วางใจของคุณต่ำมากนะคะ ชาวธาตุลม ในความสัมพันธ์เนี่ย คุณไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจคนคนนี้เลย เพราะแสดงว่าคนนี้ต้องมีอะไรที่ดีมากๆแน่ๆเลย ในที่สิ่งที่คุณเจอ The Chariot นะคะ บางทีก็อยากจะ ในสถานการณ์ที่อยู่ไกลเนี่ย คุณไม่แน่ใจในอนาคตที่จะไปในข้างหน้าเนี่ยนะ บางทีคุณก็พยายามจะ move on แบ่งรับแบ่งสู้กับตัวเอง แต่คุณก็เฝ้ารอคอยเธอคนนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละนะคะ ด้วยความอดทน บางทีก็ไม่พูดไม่บอกเขาหรอกว่าฉันรอ ไม่บอกด้วย ทำเป็นเหมือนไม่รู้สึกอะไรเข้มแข็งอดทนอยู่ตรงนี้ แต่กูก็รอรอเขานะคะ ด้วยใจละส่ำละสายไม่แน่ใจ ทำเป็นเหมือนไม่รู้สึกอะไร ถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนทำเป็นเหมือนไม่รู้สึกอะไร แต่จิตใจอ่อนโยบอ่อนไหวนะ กลัวเขาไม่มารอเขานู่นนี่นั่นหรืออะไรแล้วแต่ แต่ไม่บอกเขาทำเหมือนว่า โอเคไม่เป็นไรอยู่ได้อะ ถ้าเธอไม่มาฉันก็อยู่ได้ แต่เปล่าหรอก ชะเง้อชะแงะรอคอยเขาเนี่ยดูสิ ดูดิ เป็นเนี่ยเห็นไหมคะ นะ The Chariot นะ สถานการณ์ที่อยู่ไกล The Hermit นะ เมื่อเขากลับไปอยู่ถ้ำของเขาหรือเงียบนะคะ คุณก็คิดถึงก็ส่อง มันเป็นไพ่ส่องอะ เฮ้ย ทิ้งฉันไปยังนะคะ คิดมาก หึงหวง เมื่อไรจะได้กลับมาเจอกันอีก คิดเยอะคิดมากด้วย แล้วก็พลังงานเก่าที่คุณเคยจบกับใครบางคนไปเนี่ย มันก็เข้ามาอีกว่า เฮ้ย หรือเขาไม่รักเราแล้ว หรือ หรือยังไงวะ อะไรอย่างนี้นะ คิดมาก แต่มันก็มีแรงดึงดูด คุณพยายามอยากจะสงบสติอารมณ์ตัวเองหรืออยู่ให้ได้ ทำไม่ได้นะคะ คุณคิดว่าเนี่ย เมื่อคนคนนี้อยู่ห่างคุณ คุณเฝ้ารอคอย แล้วก็ส่องเขา แล้วก็คิดใคร่ครวญในจิตวิญญาณของคุณ ว่าคุณอ่ะพร้อมจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เป็นครอบครัวกับคนนี้ไหม คนเนี้ย เมื่อคุณห่างเขานะคะ ชาวธาตุลม ความสุขคุณหายไปเลย นะ เมื่อเขาไปอยู่ในพื้นที่ของเขาเนี่ย The Death กับสิบถ้วยเนี่ย ชีวิตจิตวิญญาณคุณหายไปพร้อมกับคนนี้ คุณรอคอยเขาจริงๆ เพราะว่าคุณเจอคนคนนี้มันเหมือนว่า ในในจิตวิญญาณที่คุณไม่เคยคิดจะมีความรักหรือรักใครคนนี้เติมเต็มใจและเข้ามา healing เยียวยาจิตใจให้คุณ คุณรักคนนี้มากจริงๆ หมอบอกเลยนะคะ ถึงแม้คุณจะไม่พูด มันเป็นสิ่งที่แบบเรียกอ่ะ จิตวิญญาณคุณเรียกคนคนนี้นะคะ ทำให้คุณ ไม่มีความสุข ถ้าคุณไม่ได้เจอเขาไม่ได้ใกล้เขาหรืออะไรก็แล้วแต่คุณไม่มีความสุข ถึงแม้ ภายนอกคุณจะบอกว่า เอ้ย ไม่เป็นไรอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่จริงๆคุณพอเขาห่างคุณไปหรือ เริ่มเริ่มเงียบไปเริ่มหายไปหรือไปทำงานหรือต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่ได้มีใครหรืออะไรเงี้ยนะ คุณแบบใจคุณอะไม่มีความสุขเลยจริงๆนะคะ เหมือนแบบฉันตายอะเออฉันฉันเป็น robot ฉันเป็นหุ่นยนต์ไม่มีความสุข เพราะเมื่อกี้มันเป็น energy ทั้ง The Sun และ The Star คือคุณรู้สึกสบายใจหรือปลอดภัยหรือไว้วางใจคนคนนี้ที่คุณได้เจอเนี่ย แล้วถ้าไม่มีคนนี้คุณรู้สึกเหมือนว่า จักรวาลเนี่ยไม่ให้อะไรฉันเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตัดพ้อต่อว่านะ Tower เนี่ยเห็นไหมคะ Tower เนี่ยมันเหมือนว่าพอคนนี้ห่างคุณไปปุ๊บ คุณเริ่มคิดเยอะคิดมากและและ Tower ใจพังสลายอะเออเอาคิดดูอะเออใจฉันสลายไปไหนแล้วเออนะคะเขาจะทิ้งฉันไปไหมใจฉันพังสลายแล้วเนี่ยแล้วฉันก็กลัวด้วยว่าเขาจะทิ้งฉันไหมฉันกลัวแบบว่าฉันจะไม่ success ในความสัมพันธ์นี้ใจแตกเออใจแตกสลายเออเอาง่ายๆนะถ้าถ้าไม่พูดสถานการณ์ยาวไกลก็คือใจแตกสลายก่อนอ่ะฉันรู้สึกเหน็บหนาวฉันรู้สึกเหมือนว่าโอ๊ยใบไม้ไม่มีอ่ะตายเนี่ยแห้งเหี่ยวเฉาเนี่ยตายทั้งเป็นยืนเหน็บหนาวต้นไม้ไม่มีใบไม้คุณคิดดูสิเนี่ยเห็นไหม Tower อ่ะเห็นไหมใจแตกสลายอ่ะแบบโอ้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นสไตล์เนี้ยนะคะ Tower นะเนี่ยเห็นไหมคะ Hangman Wheel of Fortune นะโอ้ยรออยู่ตรงนี้แหละด้วยความเครียดวิตกกังวลทำไมโชคชะตาน่ะไม่เป็นใจสักทีเนี่ยให้มันเขยื้อนหรือมีความเปลี่ยนแปลงสักทีเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเดี๋ยว Hangman เนี่ยคุณก็รอคนนี้อยู่ตรงนี้แหละไม่ว่าวันเวลาไปไหนนานแค่ไหนนะคุณรอคนคนนี้ คนอื่นคุณไม่เอาชาวธาตุลมอ่ะและคุณก็เครียดด้วยนะ คุณเครียดด้วยนะว่ากลัวคนของคุณอ่ะ ถ้าเป็นคนสาธารณะนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือทำงานสาธารณะหรือเจอคนเยอะนะ คุณกลัวเขาอะเปิดโอกาสหรือเปิดใจอะไปจากคุณเนี่ย เวลาเนี่ย คือมันเหมือนว่าคุณกลัว จักรวาลนะหมุนวนคนคนนี้ออกไปจากชีวิตคุณแล้วคุณและคนนั้นอะไม่ได้กลับมาหาคุณอะไรเงี้ย คุณกลัวสิ่งที่คุณกลัวนะธาตุลมเออ นะคะ อ้าวมาดูซิ เออ Devil ตกออกมานะคะ จริงๆด้วยอะนะคะมี energy ธาตุลมคุณไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์กรกฎแล้วก็มีนนะคะ เนี่ย เห็นไหม Devil กับ กรกฎออกมาเออ Devil กับ Chariot ออกมาเห็นได้ไหมคะเนี่ย ดูสิ ทำเป็นเหมือนไม่หึงไม่ห่วงไม่รักไม่หลงไม่ไหลไม่คลั่งไม่ไคล้ไม่ crazy โอ้โห อยากจะบ้าตาย โถนะคะเอาละ ธาตุลม นะคุณแล้วเดี๋ยวมาดูคนของคุณ อันนี้น่าจะเป็น energy ผู้ชายนะมาสกี้เนี่ยธาตุลมน่าจะไม่ใช่พลังงานผู้หญิง หรือถ้าเป็นพลังงานผู้หญิงก็นะถ้าพลังงานสลับไปสลับเอาเองนะเพื่อนๆเออเฮ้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 อนะจ๊ะ ไปดูเอาเองว่าคุณมันดูอยู่ในบริบทไหน สมมติเขาเป็นคนเดินทางไปหาคุณหรือคุณเป็นคนเดินทางก็ไปดูเอาเองนะจ๊ะ ไปไปไปเอาเอง ไปดูเอาเอง มันน่าจะเป็นพลังงานผู้หญิงที่เออพลังงานผู้ชายที่ผู้หญิงเดินทางไปหา เดินทางไปร่วมงาน แล้วพอเขาห่างมาก็ โอ๊ยไม่เป็นไรเราอยู่ได้ เออ แต่จริงๆเปล่านะแบบนี่นะคะ ผู้หญิงไม่รู้อะไรเงี้ยนะ หรือชาวธาตุลมผู้หญิงชาวธาตุลมก็คือผู้ชายของคุณเป็นสไตล์นี้แหละแต่เขาไม่บอกให้คุณรู้ไงคล้ายๆนะ เอาล่ะมาดูซิพลังงานคนของคุณนะพลังงานสลับหมอบอกแล้วไปสลับเอาเองโอเค you know คนของคุณ The Fool หนึ่งถ้วยอ้าวมี energy คล้ายกันด้วย คนของคุณนะสิบถ้วย โอ้โห คนของคุณนะธาตุลม คนของคุณนะ Three of Cups ธาตุลมคนของคุณนะรักคุณนะ ดูสิ Five of Swords นะคะเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ที่ต่างคนต่างต้องแยกกันไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะห้าดาบเนี่ยมันเหมือนว่าบางทีเขาก็คิดเหมือนกันว่า เออไม่อยากจะยึดติดอยู่กับคุณมากอ่ะคนของคุณคิดอย่างเงี้ย The Fool นะแบบ เป็นความรักที่ก่อเกิดแหละคุณเป็นความสุขของเขานะชาวธาตุลมทั้งผู้ชายผู้หญิงคนของคุณบอกว่าความรักได้ก่อเกิดแล้วแต่เขาก็อยากให้อิสระกับคุณและคุณก็ให้อิสระกับเขา คือคือจริงๆถามว่าพอมาเจอกันเนี่ยมันก็เป็นความสุข ความสนุกสนาน และ บางทีนะก็คิดเหมือนกันนะว่า ไม่อยากไม่อยากจะคาดคั้นอ่ะอืมคนของคุณอะนะไม่อยากจะคาดคั้นว่า เมื่อไหร่อ่ะคุณอ่ะ จะจริงจังชัดเจนในความสัมพันธ์ขยับความสัมพันธ์หรืออะไรแบบนี้นะคะบางทีเขาก็อยากจะถอยออกไปหรือว่าอยากจะเอาความรู้สึกของเขาอ่ะหลุดออกไปจากความรักครั้งนี้ที่เป็นความสุขเวลาได้มาเจอหน้ากันก็มีความสุขอ่ะมันแบบเป็นคนคุณเป็นคนที่เติมเต็มใจหรือจิตวิญญาณของเขาเลยนะเขาอ่ะไม่ได้อยากจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะไปเปิดโอกาสให้คนอื่นนะอืมเพราะคุณเป็นสิบถ้วยแล้วเป็นสามถ้วยแล้วอะนะเขาบอกว่าเมื่อเขาห่างคุณไปนะ เขาไม่ได้ยอมแพ้นะเพราะคุณน่ะเป็นคนที่เขาอะอยากจะใช้ชีวิตเนี่ยอยากจะมีความสุขด้วยอยากจะมาเจออะนะคะอยากจะมาเจอด้วย เป็นความสุขซึ่งกันและกันเขารู้สึกว่าคุณเป็นความสุขของเขา นะคะเนี่ย energy ดีนะชาวธาตุลมคนของคุณเนี่ยแบบว่าให้อิสระคุณในความรักความสัมพันธ์ไม่อยากคาดคั้นไม่อยากหึงหวงเอาง่ายๆอ่ะตัวคุณเป็นยังไงคนของคุณอ่ะปล่อยให้ให้ให้คุณเป็นแบบนั้นอ่ะนิสัยหรืออะไรของคุณอ่ะเพราะห้าดาบมันเป็นเหมือนว่า นิสัยของเขาเป็นแบบไหนเขาจะเป็นแบบนั้นหรือว่าตัวเขาเคยทำสิ่งไหนเขาจะเป็นสิ่งนั้นเขาเขาให้อิสระคุณและคุณก็ต้องให้อิสระเขาจริงๆเขารู้สึกแบบ คุณเป็นคนที่เติมเต็มนะเป็นความรักที่เข้ามาในชีวิตเขาที่ทำให้เขารู้สึกกลับมามีความสุขอีกครั้งมันเหมือนว่าเขาอะเคยโดนใครบางคนทอดทิ้งไปแล้วเขาก็ไม่คิดที่อยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับใครจนกว่าเขามาเจอคุณนะชาวธาตุลมคนของคุณรู้สึกแบบนี้โอ้โคตร fulfill เลยอะ มาดูซิ The Fool นะคะก็คือต่างคนต่างให้อิสระนะเขาให้อิสระคุณให้อิสระในความเป็นตัวตนอะโอเคอยากจะไปทำอะไรให้ประสบความสำเร็จก็ไปทำอยากจะไป hang out กับเพื่อนนู่นนี่นั่นเขาก็ให้อิสระนะคะ อ่ะ เขาบอกว่า The Fool นะคะอ่า Energy The Fool นะ คนของคุณบอกว่า เนี่ยนะคนของคุณบอกว่า คุณยังเป็นคนนั้นอะที่ทำให้เขากลับมาเริ่มต้นความรักความรู้สึก ถึงแม้แบบว่าให้อิสระถึงแม้ว่ายังไม่มีเวลามาดูแลคุณหรือคุณยังไม่ได้ดูแลเนี่ยนะบางทีเขาก็รู้สึกเหนื่อยกับการทำงานหรือในความสัมพันธ์เนี้ยบางทียังไม่สามารถมาทำอะไรมาดูแลเนี่ยนะแต่เขาก็ยังยึดคุณไว้ อืม ยังยึดคุณไว้แต่บางทีเขาบอกว่าบางทีเขาก็เหนื่อยนะในความสัมพันธ์นี้มันยากอ่ะห้าเหรียญอะนะคะ มันยังไม่เติมเต็มกันและกันอ่ะห้าเหรียญอาจจะแบบเขาก็ยังไม่มีเงินนะก็ต้องกลับไปทำงานหาเงินหรือตัวคุณเองก็ไปทำในสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบนะคะเพื่ออนาคตนั่นแหละ Page of Cup นะความรักที่เริ่มขึ้นนะคะการติดต่อสื่อสารขยายได้อะไรนะคนของคุณนะ เขาบอกว่าคนของคุณนะ <laughs> มันมี energy แบบนี้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ เขาบอกว่า เขาก็ยังมั่นคงนะเนี่ยอืม บางทีเขาก็รู้สึกอึดอัดอยากจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยากจะตัดสินใจเลยหรืออยากได้ความชัดเจนแต่เขาก็อาจจะไม่พูดเก็บไว้ บางทีเขาอาจจะบอกว่า สมมติคุณเป็นผู้ชายนะชาวธาตุลมสมมติผู้หญิงของคุณบอกว่า ตกลงจะเอายังไงจะรักฉันหรือเปล่า เขาก็ไม่พูดไงเขาก็แบบว่า เออเดี๋ยวก่อนรอก่อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะแบบว่าโอเคค่อยๆค่อยๆให้ความรักความสัมพันธ์มันพัฒนาไม่อยากรีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันเพิ่งเริ่มอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าไม่อยากให้คุณอึดอัดไม่อยากบีบไม่อยากบีบคุณอะว่าพูดมาเดี๋ยวนี้เอออะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะ ไม่อยากจะแบบว่า ถ้าไม่ตัดสินใจนะฉันจะไปอะไรเงี้ยไม่อยากพูดเอออย่างเงี้ยนะแต่เขาอยากพูดไหมเขาอยากพูดนะแต่เขายังไม่พูดไง เขาก็แบบว่าพยายามสมดุลพลังงาน แต่ก็กอดเก็บความรู้สึกที่ความรักที่มีกับคุณไว้ ยังอยู่ตรงนี้ ไปทำงานหาเงินก่อน แล้วก็มั่นคงกับคุณอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ ไม่อยากจะ ไม่อยากจะไป ไม่อยากจะไปตัดสินคุณว่า เออ จะเอาฉันหรือไม่เอา อะไรเงี้ย ผู้หญิงของคุณอะนะคะ อืม คล้ายๆอย่างเงี้ยนะ หรือผู้ชายของคุณก็อาจจะคิดอย่างงี้ก็ได้ Ten of Cups ได้พลังงานอะไรมาดูซิ เออ เห็นไหมคะเนี่ย คนของคุณบอกว่าเวลาเจอกันเรามันเป็นความสุขใช่ไหม มันเติมเต็มใจ แต่เวลาที่ห่างกันปุ๊บเนี่ย เขารู้สึกเหมือนว่า โอ๊ย สถานการณ์ไม่เป็นใจเลยอ่ะ เสียใจอ่ะ มันแบบว่า เป็นอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ เหมือนเขาก็ต้องแบกความรู้สึกไว้ หรือต้องกลับไปทำภาระหน้าที่นะคะ เขาบอกว่าเขาอ่ะ คนคนนี้นะ เขาบอกว่าเวลาเขาห่างคุณนะ อืม เขาก็ไม่ชอบใจแหละ เขาก็ไม่ได้อยากอยู่คนเดียวแหละ เขาก็ต้องทำงานหาเงินหรือรับผิดชอบภาระหน้าที่ แต่เขาก็ยังมีความรู้สึก เขารู้สึกเหงาอะ เวลาที่เขาไม่ได้อยู่ใกล้คุณอะ มันไม่มีความสุข เนี่ย ใจเขาอะอยู่ที่คุณนะคะเนี่ย อืม มันเหมือนว่าใจเขาก็เจ็บปวดที่เขารู้สึกว่า แบบ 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 มันเป็นภาระที่ต้องหนักเหนื่อยเหมือนกันในความสุขครั้งนี้ที่เขาได้เจอคุณน่ะ นะ แบบเขาไม่ได้อยากอยู่คนเดียวนะ เขาเหงาเหมือนกันนะเนี่ย สถานการณ์นะคะเพื่อนๆ แต่เขาทำไงได้อะ ก็ต้องกลับไปทำงานหาเงิน เพราะเขามีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ อาจจะเป็นบริษัทเขา ตัวตนเขา พ่อแม่ญาติพี่น้องเขาที่ต้องรับผิดชอบหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆ ครอบครัวเขานะ เออ Three of Cups คืออะไรเพื่อนๆ มาดูซิ ความสุขเวลาที่เจอกันนะ การเริ่มต้นใหม่ แต่บางทีนะ มันก็เหมือนว่าความสัมพันธ์นี้มันจะ มันจะไปได้ไหมอะไรเงี้ย มันเป็นการแบ่งรับแบ่งสู้นะคะเพื่อนๆ แต่เขาพยายามอยากจะมองนะ คนกับคุณเขาจะมองแค่ว่า เออ มันเป็นความสุขอะ ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นขึ้นเนี่ย ไม่อยากจะแบบ รีบไปตัดสินอะไรหรือไปยอมแพ้ มันเป็นความสุขที่เริ่มต้นขึ้นนะคะ และเขาก็บอกว่าบางทีนะ คนของคุณ คุณผู้หญิงเนี่ย บางทีเขาบอกว่า เออ มันยังมีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันห่วงใยดูแล take care หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายก็คือชาวธาตุลม ผู้ชายของคุณนะอยากจะมีอะไรที่ ให้คุณมากกว่านี้ ให้ความสุข ให้ความสบายใจดูแล take care อยากมีอะไรที่มาทำ offer คุณให้คุณมีความสุขอะนะคะ เพื่อนๆ การให้และได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล หรือกลับมาเจอหน้ากันก็ยังเป็นความสุขเป็นมิตรภาพที่ดีๆ ที่เริ่มต้นขึ้น เขาก็ไม่ได้อยากจะห่างจากชีวิตคุณไปหรอก เขาไม่อยากจะยอมแพ้อะไรไปหรอก คืออยากจะมีกันแหละ พอมาเจอก็รู้สึกว่ายังรักยังเป็นห่วงยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ ไม่อยากจะหายไปจากชีวิตแต่ก็ให้อิสระกันเนี่ยนะ มัน มันคบกันเหมือนแบบ เหมือนกึ่งแบบรักกันแหละ แต่ยังไม่ได้ให้สถานะอะไรที่มันคาดหวังไปอ่ะ มันยัง ยังไม่อยากให้คำสัญญาที่ว่าแน่นอน มันกลัวแบบไม่แน่นอนในอนาคตนะคะ คุณทั้งคู่ไม่อยากจะเหนี่ยวรั้งกันไว้ว่าฉันจะทำสิ่งนี้ไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งเนี้ยที่หมอได้เซนจากไพ่นะเพื่อนๆ มาดูซิห้าดาบนะคะ ไอการแบ่งรับแบ่งสู้ความเป็นตัวตนของใครของมันหรือแบบว่าจะชนะไหมนะอุปสรรคปัญหาต่างๆในที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆ Five of Swords นะ คุณไปเป็นตัวของคุณเลย เขาก็เป็นตัวของเขาอะไรเงี้ย เออ เป็นตัวตนของตนเอง ให้อิสระต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม บางทีเนี่ยนะ มันเป็น energy ที่มันแบบว่า ต้องพูดคุย ไพ่บอกว่าเนี่ยนะคะ ธาตุลม คุณมีปัญหาเรื่องไม่ได้พูดคุย ไม่ได้บอก ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้บอกความต้องการของตัวเอง สมมุติว่าคุณอยากให้เขาเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราไม่ได้พูด เราให้อิสระ โอเค คุณเป็นยังไงฉันยอมรับ อย่างเงี้ย คนของคุณน่ะ อยากจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ไม่พูด แปดดาบ หกเหรียญเนี่ยนะคะ บางทีเขาอยากจะบอกว่า โทรหาฉันบ้างสิ สมมติผู้หญิงธาตุลม เขาอยากจะพูดบอกผู้ชายว่า ทำไมไม่โทรหาฉันบ้างเลยเนี่ย ฉันน่ะรู้สึกเหงานะ อยู่คนเดียวเนี่ย คิดวนเวียนเนี่ย เธออะไม่ห่วงใยฉันเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็รู้สึกว่าโอเคนะ ปล่อยให้คุณไปทำอะไรของคุณ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน หรือได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ คุณก็คงมีอะไรที่มาดูแล take care หรือเขาก็จะมาดูแล take care คุณ บางทีตอนนี้สถานการณ์ไม่เป็นใจ มันเป็นสถานการณ์ที่ได้มาเจอกันแล้วเดี๋ยวก็ห่างกันไป ได้มาเจอกันแล้วเดี๋ยวก็ห่างกันไป แต่เวลาที่กลับมาเจอกันมันก็รู้สึกดี มันเหมือนว่าเขาอ่ะก็มองว่าคุณกำลังจะไปจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในสิ่งที่เท่าเทียมกัน เขาอยากให้ หมายถึงว่าถ้าเขาเคยให้สิ่งใดต่อคุณ เขาก็อยากให้คุณทำสิ่งนั้นตอบแทนเขาอะไรสิ่งเนี้ยเพื่อนๆนะคะ อืม ถามว่ายังรักคุณไหม กอดเก็บความรักความรู้สึกหรือยึดคุณไว้นะ เขาบอกว่าตัวเขาเองอ่ะตอนนี้จะไปทำงานหาเงิน และเขาก็หวังว่านะในอนาคตเนี่ย สิ่งที่ดีๆความรักของเราจะมั่นคงเนี่ยนะ เขาจะกลับมา สมมติคุณผู้หญิง ผู้ชายของคุณก็จะกลับมาเปย์คุณนั่นแหละ กลับมาดูแล take care คุณ อืม แต่รออนาคตข้างหน้านะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นคล้ายๆแบบนี้นะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้คำตอบเป็นของคุณเองก็ดูดวงส่วนตัวนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ